พระเจ้าสนชัยทรงครองราชสมบัติเมืองสีพี มีพระมเหสีทรงพระนามว่าพระนางผุสดี มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์นามว่าพระเวสสันดร เมื่อพระกุมารเวสสันดรทรงเจริญวัยขึ้น ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการบริจาคทาน มักขอพระราชทานทรัพย์จากพระบิดามารดา เพื่อบริจาคแก่ประชาชนอยู่เป็นนิจ ทรงขอให้พระบิดาตั้งโรงทานสี่มุมเมือง เพื่อบริจาคข้าวปลาอาหารและสิ่งของจำเป็นแก่ประชาชน และหากมีผู้มาทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระองค์ก็จะทรงบริจาคให้โดยไม่ได้เสียดาย ด้วยทรงเห็นว่าการบริจาคนั้นเป็นกุศลเป็นคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ทั้งแก่ผู้รับและผู้ให้ ผู้รับก็จะได้พ้นความเดือดร้อน ผู้ให้ก็จะอิ่มเอิบเป็นสุขใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และยังทำให้พ้นความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวในทรัพย์สมบัติของตนอีกด้วย พระเกียรติคุณของพระเวสสันดรลือเลื่องไปทั่วทุก ว่าทรงมีจิตเมตตาแก่ผู้อื่นมิได้ทรงเห็นแก่ความสุขสบาย หรือเห็นแก่ทรัพย์สมบัติส่วนพระองค์มิได้ทรงหวงแหนสิ่งใดไว้สำหรับพระองค์ อยู่มาครั้งหนึ่งในเมืองกลิงคราช เกิดข้าวยากหมากแพง ฝนแล้งทำให้เพาะปลูกไม่ได้ ราษฎรอดอยาก ในเมืองสีพีนั้น มีช้างเผือกคู่บุญพระเวสสันดร ชื่อว่าช้างปัจจัยนาค เป็นช้างที่มีอำนาจพิเศษ ถ้าอยู่เมืองใดจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์จะบริบูรณ์ ขอให้พระเจ้ากลิงคราชส่งทูตเพื่อไปขอช้างจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็จะทรงบริจาคให้ เพราะพระองค์ไม่เคยขัดเมื่อมีผู้ทูลขอสิ่งใด
พระเจ้ากลิงคราชจึงส่งพราหมณ์8 คนไปเมืองสีพี ครั้นเมื่อพราหมณ์ได้พบพระเวสสันดร ขณะ เสด็จประพาสนคร ประทับบนหลังช้างปัจจัยนาค พราหมณ์จึงกล่าวกับพระเวสสันดรว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์มาจากเมืองกลิงคราช มีความประสงค์จะทูลขอช้าง คู่บุญ เพื่อดับทุกข์เจ้ากลิงคราชด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระเวสสันดรจึงกล่าวกับพราหมณ์ว่า ได้สิพราหมณ์ ถ้าเป็นความต้องการของชาวเมืองกลิงคราช เพื่อให้ชาวเมืองกลิงคราช ได้อยู่เย็นเป็นสุข พระเวสสันดรก็โปรดประทานให้ตามที่ขอ ชาวเมืองสีพีเห็นพระเวสสันดรทรงบริจาคช้างปัจจัยนาค คู่บ้านคู่เมืองไป ดังนั้น ก็ไม่พอใจ ต่างพากันโกรธเคือง ว่าต่อไป บ้านเมืองจะลำบาก เมื่อไม่มีช้างปัจจัยนาคเสียแล้ว
จึงพากันไปเข้าพระเจ้าสนชัย ทูลกล่าวโทษพระเวสสันดรว่าบริจาคช้างคู่บ้านคู่เมืองแก่เมืองอื่นไป ขอให้ขับพระเวสสันดรไปจากเมืองสีพี พระเจ้าสนชัยไม่อาจขัดราษฎรได้ จึงจำพระทัยมีพระราชโองการให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมืองไป ในที่สุดพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระมเหสีและโอรสธิดาก็ออกจากเมืองสีพีไป
มาเปลี่ยนมุมเอานะครับเปลี่ยนมุม เสียงไม่กระหึ่ม
ในที่สุดพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระมเหสีและโอรสธิดาก็ออกจากเมืองสีพีและได้เดินทางสู่เขาวงกต ในระหว่างทางได้พบท่านฤาษี พระเวสสันดรจึงถามทางไปเขาวงกต ท่านฤาษีได้ชี้ทางบอกพร้อมได้สั่งให้พรานเจตบุตรผู้ซึ่งชำนาญป่าแถบนั้นให้คอยเฝ้าระแวดระวังรักษาต้นทางที่จะไปสู่เขาวงกตเพื่อมิให้ผู้ใดไปรบกวนพระเวสสันดรในการบำเพ็ญพรตเว้นทูตจากเมืองสีพีที่จะมาทูลเชิญเสด็จกลับนครเท่านั้น เมื่อเสด็จไปถึงบริเวณสระโบกขรณีอันที่ร่มรื่นสบายพระเวสสันดรพระนางมัทรีตลอดจนพระโอรสพระธิดาก็ผนวดเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตภาวนาอยู่ณที่นั้น โดยมีพรานป่าเจตบุตรคอยอารักขาต้นทาง
จะกล่าวถึงชูชก มีพราหมณ์เฒ่าชื่อชูชก หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน นะครับตอนนี้นะครับ ชูชกก็กำลังขอทานอยู่นะครับ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับมีความประสงค์จะ ให้ทานนะครับ ชูชกนะครับก็เชิญได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ สงสารชูชกนะครับ คนเฒ่าคนแก่แล้วนะครับ ชูชกก็จะขอทานไปเรื่อยๆนะครับอาชีพของชูชกนะครับ ก็คือแกไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งนะครับเพราะว่าอาชีพขอทานเป็นอาชีพที่สบายนะครับ ไม่ต้องลงแรงนะครับ ลงแต่แรงมือแค่นั้นนะครับก็คือยกมือไหว้แล้วก็ขอไปเรื่อยๆนะครับ
พอเฒ่าชูชกได้ขอทานจนได้เงินมามากพอ จะเก็บไว้เองก็เกรงว่าจะสูญหายจึงนำไปฝากไว้กับเพื่อนพราหมณ์อีกหนึ่งคน
เพราะชูชกไม่มีบ้านนะครับ จะเก็บเงินไว้ก็กลัวจะเสียหายสูญหายนะครับ ธนาคารก็ไม่มีในช่วงนั้นนะครับ
ไม่ทัน ชูชกจึงเอาลูกสาวพราหมณ์ชื่อนางอมิตดามาเป็นภรรยาของตนเอง
ชูชกก็ดีใจมากนะครับที่ได้นางอมิตดามาเป็นภรรยาของตนเอง โอ้ ข้าได้เมียทั้งสวย ทั้งสาว ดีกว่าได้เงินคืนเสียอีก
ฝ่ายนางอมิตดาก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายเสียอกเสียใจ ที่ตนตกเป็นภรรยาของเฒ่าชูชก ในวันหนึ่งขณะที่นางไปตักน้ำในหมู่บ้าน บรรดานางพรามณีก็รุมกันเย้ยหยันที่นางมีสามีแก่หน้าตาน่าเกลียดอย่างชูชก นางพรามณีพากันกล่าวว่า เอ๊ะนางนี่ก็อายุน้อยนะหน้าตาก็งดงามทำไมมายอมเป็น ภรรยาของเฒ่าชราน่ารังเกียจอย่างชูชกหรือว่านางกลัวจะหาสามีไม่ได้เอ๊ะมีหนำซ้ำนะยังทำตนเป็นกาลกิณีพอเข้ามาในหมู่บ้านก็ทำให้ชาวบ้านสิ้นความสงบสุขเขาเคยอยู่กันมาดีๆพอนางเข้ามาก็เดือดร้อนทุกหย่อมย่าหาความสงบไม่ได้ ออกไปนางอย่าอยู่เลยในหมู่บ้านนี้จะไปไหนก็ไปซะเถิด ไม่เพียงกล่าววาจาด่าทอ อีกทั้งยังพากันหยิกทึ่งทำร้ายนางอมิตดาจนนางทนไม่ได้ต้องหนีกลับบ้านร้องไห้มาเล่าให้ชูชกฟัง พี่ชูชก ไม่เอาอีกแล้ว ข้าจะไม่ทำอีกต่อไปแล้ว
โอ้น้องอมิตดาของพี่ชู อย่าร้องนะ นิ่งเสียเธอยอดรัก มีสิ่งอันใดหรือบอกพี่ชูมาเถอะ
พี่ชู ก็พวกชาวบ้านน่ะสิมันรุมด่าฉันมันรุมด่าฉันกันใหญ่เลย
มันว่าน้องอมิตดาของพี่ชูอย่างไร
เหล่านางพระมณีมันด่าฉันว่า อีคนขยันอีนางผู้ดีอีไม่มีความชั่วอีไม่มั่วผู้ชาย
ชูชกจึงบอกว่าต่อไปนี้ นางไม่ต้องทำการงานสิ่งใดชูชกจะเป็นฝ่ายทำให้ทุกอย่าง นางอมิตตาจึงว่า
ข้าว่านะภรรยาที่ดีจะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกจะปล่อยให้สามีมาปรนนิบัติรับใช้เราทำไม่ได้หรอกท่าน ลูกหญิงที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดียอมจะไม่มานั่งนอนอยู่เฉยๆดีแต่ชี้นิ้วใช้ให้ผู้อื่นมาปรนนิบัติเนี่ย เอ๊ะท่านชูชกถ้าท่านรักเราจริงท่านจงไปหาบริวารมาปรนนิบัติรับใช้เราดีกว่าดีไหม
ชูชกได้ฟังดังนั้น ก็อัดอั้นตันใจไม่รู้จะไปหาข้าทาส
ประจับพระชาลีกันหาโอรสธิดาของพระเวสสันดรมาเป็นข้าทาสให้เราทีเถิด
ชูชกไม่อยากเดินทางไปเสียเลยเพราะกลัวอันตรายในป่าแต่ครั้นจะไม่ไปก็กลัวนางอมิตดาจะทอดทิ้งไม่ยอมอยู่กับตน
ในที่สุดชูชกจึงตัดสินใจเดินทางไปเขาวงกตเพื่อทูลขอพระชาลีกันหาเมื่อไปถึงบริเวณปากทางเข้าสู่เขาวงกต ชูชกก็ได้พบพรานเจตบุตรผู้รักษาปากทางหมาไล่เนื้อที่พรานเลี้ยงไว้ก็พากันรุมไล่ต้อนชูชกขึ้นจนมุมบนต้นไม้ เจตบุตรก็เข้าไปตะคอกขู่
ไอ้เฒ่า แกเป็นใคร ดันด้นมาทำไมถึงกลางป่านี้ เจ้าไม่บอกข้าข้าจะยิงเจ้าเดียวนี้
ชูชกนั้นเป็นคนมีไหวพริบสังเกตดูเจตบุตรก็รู้ว่าเป็นคนซื่อสัตย์มีฝีมือเข้มแข็งแต่ยังขาดไหวพริบจึงคิดใช้วาจาลวงเจตบุตรให้หลงเชื่อ พาตนเข้าไปพบพระเวสสันดรให้ได้ชูชกจึงกล่าวแก่เจตบุตรว่า
นี่แน่เจ้าพรานป่าเจ้าหารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ผู้อื่นเขา จะเดินทางมาให้ยากลำบาก ทำไมมาจนถึงที่นี่ เรามาในฐานะ ทูตของพระเจ้าสนชัย เจ้าเมืองสีพี จะมาทูลพระเวสสันดรว่า บัดนี้ ชาวเมืองสีพีได้ทูลแล้วจะมาทูลเชิญเสด็จกลับพระนคร เราเป็นผู้มาทูลพระองค์ไว้ก่อน เจ้ามัวมาขวัดขวางเราอยู่อย่างนี้ เมื่อไรพระเวสสันดรจะได้กลับคืนเมืองเสียที
เกศบุตรได้ยินก็หลงเชื่อเพราะมีความจงรักภักดีทั้งยังอยากให้พระเวสสันดรเสด็จกลับเมืองอยู่แล้วจึงขอโทษชูชก
ถ้างั้น ข้าขอโทษท่านยมทูตโอ้ท่านทูต
พร้อมทั้งชี้ทางให้เข้าไปสู่อาสมที่พระเวสสันดรบำเพ็ญพรตภาวนาอยู่ เมื่อชูชกมาถึงอาสมก็คิดได้ว่า หากเข้าไปทูลขอพระโอรสธิดาในขณะที่พระนางมัทรีอยู่ด้วยพระนางคงจะไม่ยินยอมยกให้เพราะความรักความอาลัยของพระโอรสธิดาจึงควรจะรอจนพระนางเสด็จไปหาผลไม้ในป่าเสียก่อนจึงค่อยเข้าไปทูลขอต่อพระเวสสันดรเพียงลำพัง ในวันนั้นพระนางมัทรีรู้สึกไม่สบายพระทัยเป็นอย่างยิ่งเพราะในตอนกลางคืนพระนางทรงฝันร้ายพระนางทรงฝันว่ามีบุรุษร่างกายกำยำถือดาบมาตัดแขนซ้ายแขนขวาของพระนางขาดออกไปออกจากร่างกายบุรุษนั้นควักดวงเนตรซ้ายขวาและยังผ่าเอาดวงพระทัยของนางไปด้วยพระนางมัทรีจึงตกใจตื่นจากบรรทมแล้วจึงเดินไปที่อาสมของพระเวสสันดร แล้วเรียกพระเวสสันดร เสด็จพี่เสด็จพี่เสด็จพี่เพคะ
ใครนั้นน่ะ
หม่อมฉันเองเพคะ
เอ๊ะก็เราเคยสัญญากันไว้ว่า ตอนกลางค่ำกลางคืน เราจะไม่ไปหากันเจ้าลืมสัญญาแล้วหรือไร
มิได้พระเจ้าค่ะที่หม่อมฉันมาเพราะหม่อมฉันมีเรื่องร้อนใจจริงๆเพคะ
เรื่องอะไรล่ะ นั่งอยู่ข้างนอกเถอะแล้วเล่ามา
คือหม่อมฉันฝันไปเพคะ
ฝันว่าอย่างไรเล่า
หม่อมฉันฝันว่ามีบุรุษร่างกายกำยำล่ำสันพัดดอกไม้แดงทั้งสองหูถือดาบอันคมกล้าวิ่งมาแหวหทัยหม่อมฉันแล้วควักเอาดวงใจหนีไปกระหม่อมฉันจึงขอให้พระฤาษีช่วยทำนายทายทักด้วยว่าเป็นอย่างไรเพคะ
พระเวสสันดรได้สดับฟังพระสุบินที่พระนางมัทรีเล่า ก็ทราบได้ทันทีว่าพรุ่งนี้จะมียาจกมาขอพระลูกเจ้าทั้งสอง แต่จะบอกไปตามตรงก็กลัวมัทรีจะไม่ไปป่า เพราะ จะเป็นอันตรายแก่พระโพธิญาณที่พระองค์ประสงค์จึงเบี่ยงบ่ายเสียว่า ไม่มีอะไรหรอกพระนาง ธาตุวิปริตจึงทำให้เธอฝันร้าย เธอเคยอยู่แต่ใน ที่อันมีแต่ความสุข มาอยู่ในอาสมอันกระด้าง อาหารก็มีแต่เผือกกับมันผลไม้ ธาตุเธอจึงวิปริตไปอย่าตกใจอะไรเลย
พระนางทรงสังหรณ์ว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น จึงทรงละล้าละลังไม่อยากไปไกลจากอาสม แต่ครั้นจะไม่เสด็จไป ก็เกรงว่าจะไม่มีผลไม้มาให้พระเวสสันดร และโอรสธิดาเสวย พระนางจึงจูงโอรสธิดาไปฝากฝังไว้กับพระเวสสันดร